ในจุดนี้หลังจากเราข้ามถนนมาจากวัดไตรมิตรแล้ว เราจะมายืนจุดกลางณจุดนี้ตรงกลางเกาะแห่งนี้ ซึ่งเพื่อเดินเข้าไปวงเวียนเพื่อรับพลังที่ ในจุดนี้จะเป็นทางเดินที่ท่านที่ท่านควรเดินเพื่อไปรับพลังที่ครับ เราจะเห็นได้ว่า เมื่อไปบรรจบท้ายมันจะเป็นรูปหินหยา เข้าไปบรรจบสู่ศูนย์รวมพลังณวงเวียนเฉลิมพระเกียรติครับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินี้เลย ในจุดนี้จะเหมือนทางเดินมังกร จะเห็นซ้ายขวาจะมีต้นไม้โอบล้อม ซึ่งเป็นพลังธรรมชาติ ในทางฮวงจุ้ยทางเดินนี้จะกับพลังธรรมชาติ โดยเอาธาตุไม้เป็นตัวล้อมธาตุดิน ซึ่งพลังงานจะบีบรัดอยู่ในส่วนกลางนี้ ในส่วนกลางนี้ท่านที่เดิน ท่านจะเดินมาเพื่อรับพลังโดยตรง ก่อนที่จะขึ้นไปซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ นี่เราจะเห็นว่าในจุดนี้หลังจากรวมมา มันจะเป็นรูปยินหยางมาบรรจบ ซึ่งเป็นพลังพลังที่ถ่ายมาทางนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะขึ้นไปรับพลังณจุดที่ศูนย์รวมพลังที่ที่ ที่แน่นที่สุดและพลังที่ที่เข้มข้นมากที่สุดณจุดนี้เลยครับ ซึ่งเป็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ วงเวียนเยาวราชแห่งนี้เลยครับผม ในจุดนี้หลังจากเราสักการะหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรเสร็จแล้วเราจะข้ามถนนมา เพื่อมารับพลังชีพ พลังชีคือพลังของจักรวาลพลังมงคลทางธรรมชาติ ซึ่งในจุดนี้เป็นพลังชีที่สถิตรวมในจุดนี้ความมั่งคั่งความร่ำรวย รวมถึงอำนาจบารมี โดยการรับพลังชีของที่นี่ ท่านสามารถเดินขึ้นมาเพื่อลอดซุ้มประตู โดยซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินี้เป็นจุดรวมพลังงานชีที่สำคัญมากครับ มามากันเลยครับ ในจุดนี้เราจะเห็นว่ามีแผ่นอักษรนี้ ตรงจุดนี้คือศูนย์รวมพลังชี เราสามารถขึ้นมายืนแล้ว อธิษฐานขอพรณจุดนี้ ท่านใดต้องการขอพรเรื่องอะไรความสำเร็จอันใด ท่านสามารถมาขอพรในจุดนี้ได้ครับ ท่านสามารถขอรับพลังมงคลพลังจักรวาล พลังชีณที่จุดนี้ได้เลยครับ เป็นจุดรวมพลังชีความมั่งคั่งความร่ำรวยที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยครับ โอเค เราก็จะลอดซุ้มประตู ในจุดศูนย์กลางของซุ้มประตูเราจะเห็นว่าวางฮวงจุ้ยพลังงานความสมบูรณ์โดยวางเป็นรูปไข่ ล้อมเหรียญ ซึ่งความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นความมั่งคั่งความร่ำรวย และอีกจุดหนึ่งในจุดนี้ศูนย์กลางจะเชื่อมต่อด้านบน ซึ่งเป็นรูปขังคาวคาบเหรียญ ในทางฮวงจุ้ยคือความร่ำรวยทวีคูณ นะครับจะเป็นสังคาวสี่ตัวสี่ทิศคาบเหรียญซึ่งถ้าเรายืนอยู่ในจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง จะหมายถึงท่าน ได้รับพลังความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์อย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ ในจุดตำแหน่งของด้านหน้าที่เรายืนอยู่กลางวงเวียนจะเป็นกระต่าย กระต่ายอุ้มน้ำเต้า หรือทางฮวงจุ้ยจะเรียกว่า ความอุดมสมบูรณ์ความเพลิดเพลินในความอุดมสมบูรณ์ก็คือความรื่นเริงนอนบนกองเงินกองทองความร่ำรวย รื่นเริงอยู่ในการใช้จ่ายเงินทองมีอุดมสมบูรณ์ใช้จ่ายไม่สิ้นสุด และในจุดนี้เราจะเห็นว่า มีสิงโตขนาดด้านซ้ายขวาของวงเวียน ซึ่งหมายถึง พลังอำนาจซึ่งให้ท่านท่านที่อยู่ในจุดนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยอำนาจ รวมถึงความเพลิดเพลินในเงินทองก็คือมีทรัพย์สินเงินทองไม่สิ้นสุดและในวงเวียนเราจะเห็นด้านบนก็คือ มังกรคู่ ซึ่งมังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรพรรดิ ซึ่งหมายถึงว่า ท่านจะได้เป็นเจ้าสัวนักธุรกิจมีความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์หากท่านใดที่มีความตั้งใจมาขอพร พรนั้นจะประสบความสำเร็จตามที่ท่านอธิษฐานครับ